กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทักทายกันคือเก่าคือเดิมเนาะ มื้อนี้ก็ได้เป็นวันพุธเนาะ วันที่ 1 เดือนพฤศจิกา 2566 เป็นวันแห่งความโชคดีของใครหลายๆ คนเนาะ เป็นวันที่เปลี่ยนชีวิตไปก็ว่าได้เนาะพี่น้อง เป็นกับวันที่เปลี่ยนชีวิตเฮาคือกัน ที่บ่ถืกก็ต้องกินคือเก่าพี่น้อง จั่งใดก็ทักทายกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่ถืกเลขถืกเบอร์ก็บ่เป็นหยัง ก็รองวดต่อไปเนาะ อาจจะโชคดีเป็นของเฮา งวดนี้เป็นของพี่เพิ่นที่ถืกไปก็ยินดีกับเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแต่ได้หยังกินแลงกันเนาะ ทางพุ้นทางพี้ก็ได้ป่นปลาเนาะพี่น้อง เป็นป่นปลาดุกเนาะ มื้อนี้ใส่ใบขิงเฮา ใบขิงก็สิหอมๆ พี่น้อง ผู้ใดเคยป่นปลาใส่ใบขิงบ่ล่ะ เฮ็ดน้ำพริกหรือตำป่นใส่ใบขิงเด้อพี่น้อง ลองเบิ่งหอมๆ แล้วกินแล้วสิมีรสชาติของความที่บอกว่า เขาเรียกว่า ได้กินธรรมชาติ กินเฮิบกินขิงเนาะ น้องสิลวกผักแหน่ ก็สิมีอันผักบุ้งแหน่ แล้วก็กะหล่ำแหน่พี่น้อง ลวกใส่นำกันเนาะ หน้าตาเพิ่นสิประมาณนี้พี่น้อง กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ หรือข้าวเหนียวฮ้อนๆ ก็ได้เนาะพี่น้อง กินนำกันเด้อพี่น้อง อาหารการกินน้องก็สิประมาณนี้ล่ะ แวะทักทายกัน บ่ได้พูดคุยกันก็คิดถึงเนาะพี่น้อง คิดฮอด จั่งใดก็ได้ บ่ถืกเลขถืกเบอร์ก็ยังคิดถึงกันคือเก่าเด้อพี่น้อง แวะทักทายกันคือเก่า จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ๆ น้องๆ ที่กำลังลงมือเฮ็ดคลิปนำคือกันเด้อพี่น้องเด้อ